เขาเป็นอย่างไรบ้างในวันที่ไม่มีคุณแล้ว และเขาเริ่มที่จะนึกถึงเราบ้างหรือไม่ เป็นการอัปเดตนะคะ ประจำวันนี้ มาดูซิว่าในวันที่ไม่มีเราแล้วชีวิตของเขาเป็นอย่างไร เขามีความสุขดีไหม โอเค ห้าไม้เท้าดูเหมือนว่าชีวิตของเขาในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะคะ บางคนเขาก็วุ่นวายด้วยเรื่องกิจกรรม ภารกิจ หน้าที่การงาน หรือบางทีเขาก็อาจจะมีปัญหา ปัญหาภายในครอบครัว ปัญหาภายในส่วนตัวที่เกี่ยวกับเรื่องงานหรือเรื่องการเรียนของเขานะคะ เรียกได้ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ประเดประดังเข้ามาทำให้เขาต้องจัดการในช่วงนี้นะคะ และคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ออกแนวแบบว่าเหมือนมีความอีโก้ มีความทิฐิมั่นใจในตัวเอง ออกแนวแบบว่าชอบเอาชนะ ชอบความโดดเด่น ชอบความเป็นที่หนึ่งนะคะ อืม แล้วก็ช่วงนี้ใช้คำว่าหลักๆเลย โฟกัสแต่เรื่องการงานค่ะ เรื่องความสำเร็จ เรื่องภารกิจ เรื่องเติบโต เรื่องก้าวหน้า จะไม่มีในเรื่องของความรักอะไรเข้ามาในความคิดของเขาเลยนะคะ แค่สิ่งที่เขาต้องจัดการอยู่ในตอนนี้ก็มองว่าเขาก็คิดว่าเขาก็ยุ่งพอสมควรแล้วอะนะคะ อืม ชีวิตของเขาช่วงนี้เดินทางบ่อยนะ อาจจะเดินทางด้วยเรื่องงาน หรือบางคนก็มีในเรื่องของการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่หลักๆเลยมันจะเกิดจากเขามีภารกิจนะคะ มีเป้าหมายของเขานะคะอ่ะ ขอดูในด้านของความรักความสัมพันธ์ไม่มีเราแล้ว เรื่องความรักเขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เขาเป็นคนที่คำพูดคำจาดี เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด แล้วก็ไหวพริบดี แน่นอนนะคะ ในการที่เขาอ่ะจะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต เขาค่อนข้างที่จะช่างเลือกนะคะ คือถ้าเขาได้ไปติดต่อพูดคุยกับใครอ่ะ มันก็มีคนมาชอบเขา มาหลงเสน่ห์เขา แต่ถามว่าถ้าเขาจะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอ่ะ เขาจะต้องเลือกคนที่เข้ามาแล้วอ่ะ ส่งเสริมเขานะคะ พาชีวิตเขาไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการทดลองเรียนรู้นะคะ เขาก็อาจจะมีการไปลองพูดคุยไปลองศึกษากับใครๆบ้าง มีตัวเลือกค่ะ มีคุยมากกว่าหนึ่งคน แต่ถ้าโฟกัสที่คำว่าเขายังโสดไหม ถือว่าเขายังโสดนะคะ เพราะทุกคนที่เขาได้ปฏิสัมพันธ์ได้พูดคุยด้วย เขามองว่าเป็นคนคุย เป็นตัวเลือก เป็นทางเลือก เป็นการศึกษา เป็นการเรียนรู้ แต่ยังไม่ใช่ตัวจริงสำหรับเขานะคะ ซึ่งถ้าคุณไปได้ยินมาว่าเขามีแฟน หมอมองว่ามันเป็นแค่การคุยๆศึกษาดูใจ นะคะ เขาเป็นคนเปิดใจยากค่ะนะ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเขาเปิดใจแล้วอ่ะ เขาก็จะรักจริง มั่นคง ชัดเจน ตอนนี้สิ่งที่เห็นนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนรักใครยากจริง แต่ขยายด้วยไพ่ Temperance แล้วก็ไพ่ Chariot มองว่าเขามีคนคุย มีตัวเลือก มีทางเลือก แต่ยังไม่ได้เปิดใจนะคะ ยังไม่ได้เลือกใครนะ และหลักๆของเขาอย่างที่บอกว่าตอนนี้โฟกัสแต่เรื่องงาน เรื่องการเรียน เรื่องภารกิจนะคะ เรื่องความรักไม่ค่อยเด่นค่ะ อืม ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะ เรื่องความรัก เพราะตอนนี้สิ่งที่สำคัญอะ มันเป็นเรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับภารกิจการงานนะ แล้วถามเรื่องความรักมันก็ไม่มีอะไรที่มาสะสะท้อนถึงตัวตนเขาเลยว่าตอนนี้โหยหาความรัก หรืออยากมีแฟน หรืออยากได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ก็ดูดูกันไปก็คุยกันไป แต่ถ้ายังไงก็แล้วแต่เรื่องงานเรื่องการเรียนก็ยังเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขามากกว่าที่จะมามองหาความรักจากใครสักคนหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ว่าในด้านของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณล่ะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้จะโฟกัสมาที่ตัวคุณเลยนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราบ้าง อืม มีความคิดถึงอยู่นะ บรรยากาศของไพ่เป็นสีชมพู มีความมุ้งมิ้งค่ะ คิดถึงอยู่ กำลังคิดในเรื่องของการอยากจะมาง้อนะ ถ้าไพ่ใบนี้หมายถึงว่าเขาไปจากคุณหรือยัง ไปแต่ยังไม่สุดนะคะ ยังมีอาการภาวะพะวง ยังมีอาการลังเลโลเลไม่เด็ดขาด แล้วก็ energy สีชมพูขึ้นมาเนี่ย มองว่าอยากติดต่อกลับมา อยากกลับมาพูดคุย และออกแนวแบบว่ายังมั่นใจนะ ว่าตัวเองมีเสน่ห์มากพอ ที่จะทำให้คุณใจอ่อนได้นะ อืม อยากมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ ไพ่ The Lover ยังตัดคุณไม่ขาด เหมือนกับว่าเขาคิดนะว่าตัวคุณน่ะมีข้อดีอะไรหลายอย่าง ที่เขารู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีมากนะคะ เคมีตรงกันความชอบอะไรหลายอย่างคล้ายกัน แต่ด้วยความที่ไพ่อัศวินถ้วยกับไพ่ The Lover เป็นไพ่ที่แบบมีเสน่ห์มากๆนะคะ ออกแนวแบบว่าเจ้าชู้ friendly เพราะฉะนั้นหมอณัชชามองว่าเขาอะกำลังคิดในเรื่องของการที่อยากจะติดต่อมาหาคุณ อยากจะมีคุณไว้ แต่ว่าออกแนวแบบว่าเหมือนมีไว้คุยตอนที่เขารู้สึกว่าต้องการใครสักคนหนึ่งอะ หรือบางกรณีก็คืออยากจะมีคุณไว้แบบเป็นตัวเลือกทางเลือกนะ แต่ยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจน อัศวินถ้วยกับ The Lover เป็นไพ่ที่อ่อนไหวง่าย แปรปรวนง่าย โลเลง่าย คล้ายๆ friendly และเจ้าชู้นั่นแหละ อย่างน้อยๆก็มี keyword ของไพ่ที่บอกว่าเขาอยากกลับมานะ แต่ระวังกลับมาแบบเราสองสามคนนะคะ เขามองว่าคุณยังมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับเขานะคะ อย่างเช่นเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่อาจจะบางคนเขามองว่าเรารูปร่างหน้าตาดีก็ได้ หรือบางคนเขามองว่าเราเป็นคนที่หน้าที่การงานดีนะคะ หรือมองว่าเรามีความสามารถโดดเด่นอะไรหลายอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ายังน่าสนใจอยู่ แล้วก็ยังอยากที่จะเข้าหาเรานะคะ มองว่าเขายังไม่ได้ตัดคุณหรอกนะคะ ยังรู้สึกว่าคุณน่าสนใจสำหรับเขาอยู่นะคะ ไพ่ The Sun ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ แต่ว่าพลังงานของการเริ่มต้นน่ะ อย่างที่หมอณัชชาบอกตั้งแต่แรกว่ามันก็ยังมีความอ่อนไหวความแปรปรวน จริงๆไพ่สี่ใบเนี้ยมันมีการกลับมาคุยกัน เขานั่นแหละจะติดต่อกลับมา แต่ว่าการติดต่อกลับมามันอาจจะเป็นการกลับมาพูดคุยนะ ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบผูกมัดกันแบบจริงจัง มีพลังงานของความแตกต่างด้วยนะ อาจจะอายุต่างก็ได้นะ ต่างเพศต่างวัย เอ่อ ต่าง เป็นคนที่มีความแตกต่างกันเรื่องอายุนะคะ มาดูซิว่าแล้วการกลับมานะคะ ภายในปีนี้จะได้กลับมาคบกันเป็นแฟนไหม ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ดูดูกันไปก่อน ยังไม่รีบร้อน คือในฝั่งของเขาอ่ะ เขาไม่ได้รีบร้อนนะ ว่าจะต้องกลับมาแบบมาผูกมัด เพราะเขาก็ยังชิลๆอ่ะ ยังมีความสุขกับการที่เขาเป็นโสด เป็นอิสระ ซึ่งเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการได้ จะคุยกับใครก็ได้ จะไปโฟกัสเรื่องอื่นก็ได้ โอ้ คนเก่าคนนี้กลับมาแน่ค่ะ ปีนี้ มีการกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ากลับมาพูดคุยนะ ยังไม่ถึงขั้นการกลับมาคบกันเป็นแฟน คุณอย่าใจร้อนล่ะนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ keyword ง่ายๆ คุณทำตัวคุณอะให้เป็นคนโสดที่มีความสุขในชีวิต ทำให้คุณเป็นคนที่แบบเหมือนมีเสน่ห์อะ อ่า ตั้งแต่เรื่องรูปร่างหน้าตานะคะ การแต่งตัว การวางตัว ใช้ชีวิตให้มีความสุข อย่าทำตัวเราเหมือนกับว่าเราอะรอเขา เราเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นของตายสำหรับเขาอะ จงใช้ชีวิตแบบเหมือนเรามีทางเลือก เหมือนเป็นคนโสดที่มีความสุข แต่เป็นคนโสดที่มีเสน่ห์นะ พร้อมที่จะมีคนเข้าหานะคะ พอเขากลับมาคุยเราก็คุยเหมือนกัน แต่ว่าเราก็อาจจะคุยกับเขาแบบในรูปแบบของเป็นเพื่อนหรือเป็นคนคุย แต่ยังไม่ได้แบบว่าเร่งอยากจะผูกมัด พอเราไม่ได้ผูกมัดนะ แต่เราก็ปล่อยชิลปล่อยจอยมาก มันก็จะทำให้เขาเริ่มไปคิดทบทวนนะว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะมีตัวเลือก หรือเขาจะมีคู่แข่งประมาณนั้น ซึ่งการที่เขาได้รู้สึกว่าเขามีคู่แข่งอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกแบบเหมือนจะไปกระตุ้นเขาอ่ะนะ คือไพ่ใบนี้มันออกแนวแบบว่า เราก็ต้องกระตุ้นเขา กระตุ้นในที่นี้ไม่ใช่ไปขอสถานะนะ แต่ออกแนวแบบว่า เออ ฉันมีเสน่ห์อ่ะ ฉันมีดี อ่ะ หน้าที่การงานดี รูปร่างหน้าตาดี มีคนเข้าหาเยอะ ก็เหมือนกับว่าเราก็ใช้ชีวิตแบบให้มีความสุขจนเขาเริ่มรู้สึกว่าเขามีคู่แข่งแล้วมันจะเป็นแรงไปกระตุ้นเขาที่ทำให้เขาอ่ะต้อง active action อะไรบางอย่างมากขึ้น นะคะ เราก็ปล่อยจอยไปค่ะ ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะ เหมือนเราไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรกับการมาการไปของเขานะคะ ปล่อยให้เขาเป็นฝ่าย action นะ ฝั่งเราก็ปล่อยชิลนะคะ แล้วเราก็อย่าเปิดใจง่ายเหมือนทุกครั้ง ต้องให้เขาพยายามหน่อยนะคะ ต้องให้เขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามมากกว่านี้ จริงจังมากกว่านี้นะ โดยรวมไพ่จะสื่อว่าตัวคุณกับเขาอ่ะมันยังตัดกันไม่ขาดค่ะ ยังมีเกณฑ์ที่จะได้กลับเข้ามา และคุณก็จะเป็นฝ่ายที่ทำให้เขารู้สึกโหยหาต้องการคุณนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ